ณ หมู่บ้านเล็กๆ ที่ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางหุบเขาและทุ่งนา มีหญิงสาวนามว่าลิน เธอเกิดมาพร้อมกับดวงตาที่ไม่สามารถมองเห็นโลกได้ แต่หัวใจของเธอสว่างไสวกว่าใครๆในหมู่บ้าน ลินมีรอยยิ้มอบอุ่น และเสียงหัวเราะที่ชาวบ้านทุกคนชื่นชอบ ทุกวัน ลินจะเดินไปตลาดด้วยไม้เท้าขาวคู่ใจของเธอ แม้จะมองไม่เห็น แต่เธอกลับจำทางไปมาได้ทุกซอกทุกมุม ทุกเสียง ทุกกลิ่น ล้วนบอกเล่าเรื่องราวของหมู่บ้านได้ชัดเจนกว่าดวงตาของใครหลายคน เช้าวันหนึ่ง ขณะที่ลินกำลังเดินผ่านทุ่งนา เธอได้ยินเสียงร้องแหลมๆ คล้ายเสียงคนตกน้ำ แต่เสียงนั้นมาจากด้านข้าง เธอเดินตามเสียงด้วยความระมัดระวัง จนพบว่าเป็นนกตัวเล็กที่ติดอยู่ในพุ่มหนาม ปีกของมันถูกหนามทิ่มจนบาดเจ็บ นกตัวนั้นสั่นและพยายามโบยบิน แต่ไม่สามารถขึ้นได้ ลินคุกเข่าลงข้างๆนก ฟังเสียงหัวใจของมันที่เต้นแรง และเอื้อมมือไปสัมผัสอย่างเบามือ ไม่ต้องกลัวนะ เจ้าแค่พักก่อน เดี๋ยวฉันจะช่วยเอง เธอพูดเสียงนุ่ม แม้ตัวเองจะไม่เห็น แต่ลินสามารถสัมผัสถึงความหวาดกลัวของนกได้ชัดเจน เธอใช้ผ้าเช็ดหน้าสะอาด พันปีกนกอย่างระมัดระวัง แล้วค่อยๆ พยุงมันขึ้นบนฝ่ามือของเธอ ลินรู้สึกถึงแรงสั่นของนก แต่ไม่หวาดกลัว เธอค่อยๆ พานกกลับบ้านของเธอ ซึ่งเป็นบ้านไม้เล็กๆ ปลูกอยู่ใกล้ลำธาร พอถึงบ้าน ลินจัดที่นอนเล็กๆ ให้ฟ้าใส เธอตั้งชื่อนกตัวนี้ว่า ฟ้าใส เพราะสีขนของมันคล้ายท้องฟ้าใสๆยามเช้า แล้วค่อยๆ ให้น้ำและข้าวป่นเล็กน้อย นกกินอย่างหิวโหย แต่ก็มีเสียงร้องแผ่วๆ เหมือนพยายามขอบคุณ ลินนั่งอยู่ข้างๆนก ฟังเสียงมัน รู้สึกถึงอารมณ์และความเจ็บปวดของมัน ฉันจะดูแลเจ้าให้หายดีนะ ฟ้าใส ไม่ต้องกลัว ฉันอยู่ตรงนี้ เธอพูดด้วยความมั่นใจ แม้ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น แต่ลินเชื่อว่า หากเธอมีความตั้งใจและความใจดี สิ่งดีๆ ก็จะกลับมาหาเธอ ในคืนนั้น ขณะที่ลินนอนหลับ ฟ้าใสก็อยู่ข้างๆตัวเธอ เสียงร้องของมันแผ่วเบา และค่อยๆเงียบลง ราวกับว่ามันรู้สึกปลอดภัยที่สุดในโลก และนี่คือจุดเริ่มต้นของมิตรภาพระหว่างสาวตาบอดผู้ใจดีกับนกวิเศษที่จะเปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาล
หลังจากวันที่ลินช่วยเหลือฟ้าใสจนรอดชีวิตได้ ฟ้าใสเริ่มฟื้นปีก และบินได้ดีขึ้นทุกวัน ลินรู้สึกดีใจทุกครั้งที่ได้เห็นมันโบยบินในสวนหลังบ้าน แม้จะมองไม่เห็น แต่เสียงกระพือปีกและความอบอุ่นของฟ้าใสทำให้เธอสัมผัสได้ถึงความสุข เช้าวันหนึ่ง ขณะที่ลินนั่งอยู่ใต้ต้นมะม่วงใหญ่หลังบ้าน ฟ้าใสบินโฉบลงมาที่หน้าเธอ แล้วส่งเสียงร้องแปลกๆ ไม่ใช่เสียงร้องธรรมดา แต่เป็นเสียงที่มีจังหวะเหมือนดนตรีแผ่วเบา แสงวูบวาบสีฟ้าและทอง เริ่มส่องออกมาจากขนของมัน ลินตกใจเล็กน้อย แต่ก็รู้สึกถึงความอบอุ่นในใจ ฟ้าใส เจ้าเป็นอะไรหรือ เธอถาม แม้จะมองไม่เห็น แต่สัมผัสถึงพลังบางอย่างที่แผ่ออกมาจากนกตัวนี้ ฟ้าใสเริ่มส่งความคิดผ่านใจลิน ราวกับมีสายใยลึกลับ ผูกใจทั้งสองไว้ ลิน ข้าคือฟ้าใส นกวิเศษจากภูเขาแห่งแสงดาว ข้าตามหาผู้ใจดีและกล้าหาญมานาน ข้าเห็นความเมตตาและความกล้าหาญในหัวใจเจ้า จึงมอบพลังวิเศษให้เจ้าบ้าง ลินไม่รู้จะตอบอย่างไร เธอจึงเอื้อมมือไปสัมผัสขนของฟ้าใส พลังวิเศษหมายถึงอะไร ฉันจะทำอะไรได้บ้าง ฟ้าใสส่งแสงวูบวาบอีกครั้ง ก่อนจะให้ลินสัมผัสถึงโลกในรูปแบบใหม่ ทันใดนั้น ลินรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบเปิดขึ้น เธอรับรู้ได้ถึงเสียงนกร้องไกลๆ กลิ่นดอกไม้ที่อยู่บนเนินเขา แม้ระยะไกล และกระแสน้ำในลำธารที่ไหลแรง เสียงลมพัดใบไม้ เธอรับรู้ทุกอย่างราวกับเห็นด้วยหัวใจ เจ้าสามารถรู้สึกถึงสิ่งรอบตัวได้ แม้จะมองไม่เห็น แต่หัวใจเจ้าจะมองเห็นมากกว่าตาด้วยซ้ำ ฟ้าใสพูดอย่างอบอุ่น ลินตื่นเต้นและกังวลไปพร้อมกัน ฉันจะใช้มันได้อย่างไร ฉันกลัวทำผิด ฟ้าใสบินวนรอบตัวลินแล้วพูดอย่างมั่นใจ ไม่ต้องกลัวลิน ข้าจะคอยสอนและนำทางเจ้า การเรียนรู้ต้องใช้เวลา แต่หัวใจเจ้าก็เข้าใจสิ่งดีและสิ่งไม่ดีแล้ว ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ลินเริ่มฝึกฟังเสียง ความเคลื่อนไหว และสัมผัสรอบตัวเธอ เธอเรียนรู้ที่จะรับรู้แม้แต่จังหวะเต้นของหัวใจสัตว์เล็กๆ หรือความเปลี่ยนแปลงของลมฟ้าอากาศ พลังนี้ทำให้เธอเข้าใจโลกในแบบที่ตาดูไม่เห็น ฟ้าใสยังบอกอีกว่า นี่เป็นเพียงพลังเริ่มต้นเท่านั้น หากลินฝึกฝนต่อไป เจ้าอาจช่วยชีวิตทั้งคนและสัตว์ได้มากมาย และบางครั้ง ความรู้สึกของเจ้าอาจนำทางให้เจ้าเห็น สิ่งที่ตาไม่เคยเห็น ลินนอนคิดอยู่ใต้ต้นมะม่วง ฟังเสียงนกร้องรอบๆตัวเธอ เธอรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบสว่างขึ้น แม้จะยังมองไม่เห็นตา แต่หัวใจของเธอเต็มไปด้วยความหวังและความตื่นเต้น และนี่คือจุดเริ่มต้นของการผจญภัยครั้งใหม่ของลิน กับพลังวิเศษที่ฟ้าใสมอบให้ ความมหัศจรรย์กำลังรออยู่ข้างหน้า โลกใบนี้กำลังจะเปิดเผยความลับอีกมากมาย ให้กับสาวตาบอดผู้ใจดี
วันหนึ่ง หมู่บ้านเล็กๆของลิน เกิดฝนตกหนักติดต่อกันหลายวัน แม่น้ำใกล้หมู่บ้าน เริ่มเต็มและเอ่อล้นตลิ่ง น้ำไหลแรงจนบางจุดเกิดกระแสน้ำวน ชาวบ้านหลายคนเริ่มวิตกกังวล เพราะเส้นทางไปมาหาสู่หมู่บ้าน บางส่วนถูกน้ำท่วมจนไม่สามารถผ่านได้ ขณะที่ลินนั่งอยู่ใต้ต้นมะม่วง ฟังเสียงฝนกระทบใบไม้และหลังคาบ้าน เธอเริ่มรับรู้ถึงความเปลี่ยนแปลงของน้ำจากพลังที่ฟ้าใสมอบให้ น้ำเริ่มไหลแรงขึ้นแล้ว เจ้า ลินพูดกับตัวเองเบาๆ พร้อมเอามือสัมผัสกระแสน้ำในใจ ราวกับเธอเห็นมัน ฟ้าใสบินวนรอบตัวลิน ส่งเสียงแหลมเหมือนสัญญาณเตือน ลิน ชาวบ้านต้องการความช่วยเหลือ เจ้าเป็นคนเดียวที่จะนำทางพวกเขาได้ ลินตัดสินใจรวบรวมความกล้า เธอออกจากบ้านและเดินไปตามทางที่เธอจำได้แม่น เสียงน้ำและลมทำให้เธอต้องใช้พลังสัมผัสทุกอย่างรอบตัว เธอรับรู้ถึงระดับน้ำที่สูงขึ้น พื้นที่ที่ลื่น และจังหวะกิ่งไม้ที่จะขวางทาง ชาวบ้านอยู่ตรงนั้น ฉันต้องพาพวกเขาไปที่สูงให้ได้ ลินคิดแล้วเริ่มเรียกผู้คน พี่ๆ เด็กๆ ทุกคนตามฉันมาที่เนินสูงนะ ชาวบ้านมองลินด้วยความสงสัยในตอนแรก เพราะเธอตาบอด แต่เมื่อเธอนำทางและก้าวไปอย่างมั่นใจ ชาวบ้านก็เริ่มเชื่อมั่น เธอใช้มือสัมผัสกำแพงบ้านและรั้วเพื่อเดินอย่างระมัดระวัง ฟังเสียงน้ำและลมเพื่อหลบอุปสรรค ฟ้าใสบินนำหน้า ลินจับมือเด็กๆและผู้สูงอายุทีละคน สัมผัสรอยเท้าในโคลนและเสียงกระแสน้ำ เธอค่อยๆนำพาทุกคนไปยังเนินสูงสุดของหมู่บ้าน ที่ปลอดภัยจากน้ำท่วม เมื่อทุกคนถึงที่ปลอดภัย ชาวบ้านต่างประหลาดใจและยกมือไหว้ ลิน เธอเห็นน้ำได้ยังไง เธอนำทางพวกเรามาได้อย่างปลอดภัย ลินยิ้มอย่างอ่อนโยน ฉันไม่เห็นตา แต่หัวใจฉันรับรู้ทุกอย่าง เธอตอบ เด็กๆร้องเฮด้วยความตื่นเต้น ส่วนผู้ใหญ่ต่างพากันชื่นชมความกล้าหาญและเมตตาของลิน ฟ้าใสบินโฉบวนรอบๆเธอ ส่งเสียงร้องอย่างดีใจ แสงสว่างสีฟ้าและทอง วูบวาบ ขึ้นกลางฝน เหมือนประกาศชัยชนะของความกล้าและใจดี คืนนี้ลินนั่งอยู่ใต้ต้นมะม่วงอีกครั้ง ฟังเสียงน้ำไหล และฝนที่ค่อยๆเบาลง เธอรู้สึกว่าแม้ตาจะมองไม่เห็น แต่หัวใจและพลังที่ฟ้าใสมอบให้ทำให้เธอเห็นโลกชัดเจนมากกว่าที่เคย และนี่คือบทเรียนที่ลินได้เรียนรู้ว่า พลังที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่สายตา แต่ขึ้นอยู่กับความกล้า ความเมตตา และการใช้หัวใจนำทาง
หลังจากเหตุการณ์น้ำท่วมผ่านพ้นไป หมู่บ้านเริ่มกลับมาเป็นปกติ ชาวบ้านซ่อมแซมบ้านเรือนและทำสวนต่อ ลินเองก็ยังคงฝึกฝนพลังที่ฟ้าใสมอบให้ ฝึกฟังเสียง ความเคลื่อนไหว และการสัมผัสสิ่งรอบตัว แม้จะเหน็ดเหนื่อย แต่หัวใจเธอเต็มไปด้วยความสุข เช้าวันหนึ่ง ฟ้าใสบินวนรอบลินและพูดด้วยความลึกลับ ลิน ข้ามีเรื่องสำคัญจะบอกเจ้าวันนี้ ลินเอื้อมมือไปสัมผัสขนของฟ้าใส รู้สึกถึงความอบอุ่นที่แผ่ออกมา เรื่องสำคัญ ฟ้าใส มันคืออะไร เธอถามด้วยความสงสัย ฟ้าใสเริ่มส่งความคิดเข้าหาลินผ่านใจ จริงๆ แล้ว ข้าคือนกวิเศษจากภูเขาแห่งแสงดาว ถูกส่งลงมาเพื่อหาผู้ใจดีและกล้าหาญ ข้าตามหาคนที่จะใช้หัวใจนำทางโลกให้สว่าง ลินตาโตในใจ แม้จะมองไม่เห็น แต่หัวใจเต้นแรง ภูเขาแห่งแสงดาว ฉัน ทำไมถึงได้เลือกฉัน ฟ้าใสตอบด้วยเสียงอ่อนโยน ข้าเห็นความเมตตาและความกล้าหาญในหัวใจเจ้า ทุกครั้งที่เจ้าช่วยเหลือสัตว์หรือคนอื่น ข้าเห็นแสงสว่างในหัวใจเจ้า นั่นคือสิ่งที่ทำให้เจ้าพิเศษ ลินยิ้มและเอื้อมมือสัมผัสปีกฟ้าใส แต่ฉันแค่ทำสิ่งที่ถูกต้อง ฟ้าใสพาเธอบินวนรอบสวนและหมู่บ้าน ราวกับอยากให้ลินรับรู้ถึงความมหัศจรรย์ของโลก นี่เป็นเพียงพลังเริ่มต้นเท่านั้น หากลินฝึกฝนต่อไป เจ้าจะสามารถช่วยชีวิตทั้งคนและสัตว์ได้มากมาย และบางครั้ง ความรู้สึกของเจ้าจะนำทางให้เจ้าเห็นสิ่งที่ตาไม่เคยเห็น ลินรู้สึกถึงความตื่นเต้นและความรับผิดชอบ ฉันจะทำให้ดีที่สุด ฟ้าใส ฉันสัญญา ฟ้าใสบินวนรอบลินอีกครั้ง ส่งเสียงร้องดังกังวาน ราวกับยืนยันความเชื่อมั่น เจ้ามีหัวใจที่งดงามที่สุด ลิน และนี่คือเหตุผลที่ข้าเลือกเจ้ามา ความกล้าและความเมตตาของเจ้าจะทำให้โลกสว่างไสว ลินนั่งอยู่ใต้ต้นมะม่วง ฟังเสียงนกร้อง และรับรู้ถึงความมหัศจรรย์รอบตัว แม้จะมองไม่เห็น แต่หัวใจเธอเริ่มมองเห็นความลับและความสวยงามของโลกใบนี้ เธอเข้าใจแล้วว่า พลังที่แท้จริงไม่ใช่การมองเห็น แต่คือการเข้าใจโลกด้วยหัวใจและความรัก และนี่คือจุดเริ่มต้นที่ลินจะเรียนรู้เรื่องราวมหัศจรรย์มากมาย จากฟ้าใส และพลังวิเศษของมัน โลกใบนี้กำลังเปิดเผยความลับที่รอคอยสาวตาบอดผู้ใจดีอยู่ หลังจากที่ลินได้เรียนรู้ความลับของฟ้าใส และพลังวิเศษที่เธอได้รับ ชีวิตของเธอก็เริ่มเปลี่ยนไปอย่างช้าๆ แต่ชัดเจน ทุกวันเธอใช้พลังเพื่อช่วยเหลือชาวบ้าน และสัตว์รอบๆหมู่บ้าน เช้าวันหนึ่ง ลินตื่นแต่เช้า เธอเดินออกไปตามทางที่คุ้นเคย ใช้ไม้เท้าสัมผัสพื้น และฟังเสียงรอบตัว ฟ้าใสบินโฉบวนรอบตัวเธอ ส่งเสียงร้องแหลม เป็นสัญญาณว่าเช้านี้จะมีเรื่องสำคัญเกิดขึ้น ขณะที่ลินเดินไปตลาด เธอได้ยินเสียงเด็กๆตะโกนเรียก ลิน มาช่วยเราหน่อย เด็กๆกำลังเล่นอยู่ใกล้ลำธารที่น้ำเริ่มไหลแรงขึ้นอย่างรวดเร็ว ลินรับรู้ถึงกระแสน้ำและจังหวะของมัน เธอพาเด็กๆถอยออกจากน้ำอย่างปลอดภัย แล้วพาไปที่เนินสูงใกล้ๆ ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ต่างประทับใจ ลิน เธอทำได้อีกแล้ว เธอนำทางพวกเราได้แม่นยำ ราวกับเห็นด้วยตา
ลินหัวเราะเบาๆ ฉันไม่ได้เห็นตา แต่หัวใจฉันรับรู้ทุกอย่าง ฟ้าใสบินโฉบวนรอบๆหมู่บ้าน ส่งเสียงร้องดังกังวานเหมือนฉลองความสำเร็จ พลังวิเศษของนกทำให้ทุกคนรู้สึกถึงความอบอุ่นและความหวัง วันต่อมา ลินเริ่มช่วยชาวบ้านทำสวน ฟาร์ม และคอยเตือนภัยจากสัตว์ร้ายหรือภัยธรรมชาติ เธอสอนเด็กๆให้รักและเข้าใจสิ่งรอบตัว แม้ไม่มองเห็น แต่สามารถสัมผัสโลกด้วยหัวใจ ชาวบ้านเริ่มมีชีวิตชีวา มีรอยยิ้มและเสียงหัวเราะเต็มไปหมด เด็กๆวิ่งเล่นกับฟ้าใสรอบๆหมู่บ้าน พ่อแม่และผู้ใหญ่ต่างชื่นชมลินและความกล้าหาญของเธอ คืนหนึ่ง ขณะที่ลินนั่งอยู่ใต้ต้นมะม่วง ฟังเสียงฟ้าใสร้องอยู่ข้างๆ เธอคิดกับตัวเอง แม้ฉันจะตาบอด แต่หัวใจฉันเห็นโลกนี้ชัดเจนที่สุด โลกใบนี้เต็มไปด้วยความรัก ความอบอุ่น และความมหัศจรรย์ที่สร้างแรงบันดาลใจให้ทุกชีวิตรอบตัว ฟ้าใสบินวนรอบตัวลิน ส่งเสียงร้องดังกังวานเป็นประกายแสง สัญญาว่าจะอยู่เคียงข้างเธอเสมอ และจากวันนั้น หมู่บ้านเล็กๆ แห่งนี้ ก็สว่างไสวด้วยหัวใจของสาวตาบอดผู้ใจดี และนกวิเศษคู่ใจ โลกใบนี้เต็มไปด้วยเรื่องราวมหัศจรรย์ ความรักและความกล้าหาญที่สร้างแรงบันดาลใจให้ทุกชีวิตรอบตัว ลินได้เรียนรู้ว่า แม้เราจะมีข้อจำกัด แต่ถ้าใจดีและกล้าหาญเราก็สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ และทำให้โลกสวยงามขึ้นได้ เรื่องราวของสาวตาบอดผู้ใจดี กับนกวิเศษฟ้าใส จึงกลายเป็นนิทานที่ชาวบ้านจะเล่าขานต่อๆกันไป ตราบนานเท่านาน